นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาปุญญกรรมเมนา ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌายาคุณุตตรา อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ อาจาริยูปการาจา และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจยาตกา ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ สุริโยจันทิมาราชา สูญจันและราชา คุณวันตานาราปิจา ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ พระมมาราชอินทาจา พรหมานและอินทราช โลกปาลาจเทวตา ทั้งทวยเทพและโลกบาล ยะโมมิตามนุสาจา ยมราชมนุษย์มิตร มัชฌตาเวริกาปิจา ผู้เป็นกลางผู้จองผลาญ สัพเพสัตตาสุขีโหนตุ ขอให้เป็นสุขสารทุกทั่วหน้าอย่าทุกทน ปุญญานิปกตานิเม บุญผองที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล สุขังจติวิทังเทนตุ ให้สุขสามอย่างล้น ขิปปังปาเปทโวมะตัง ให้ลุถึงนิพพานพลัน อิมินาปุญญกรรมเมนา ด้วยบุญนี้ที่เราทำ อิมินาอุทิเสนาจา และอุทิศให้ปวงสัตว์ ขิปปาหังสุลเพเจวา เราพลันได้ซึ่งการตัด ตัณหุปาทานาเชทนัง ตัวตัณหาอุปาทาน เยสันตาเนหินาธัมมา สิ่งชั่วในดวงใจ ยาวานิพพานโตมะมัง กว่าเราจะถึงนิพพาน นาสันตุสัพพทาเยวา มาลายสิ้นจากสันดาน ยะถาชาโตภเวภเว ทุกทุกภพที่เราเกิด อุชุจิตตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ สันเลโควิริยัมหินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย มาราลพันตุโนกาสัง โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย กาตุญจาวิริเยสุเม เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พุทธาธิปวโรนาโท พระพุทธผู้บวรนาถ ธัมโมนาโทวรุตตโม พระธรรมที่พึ่งอุดม นาโทปัจเจกพุทโธจา พระปัจเจกพุทธสม สังโฆนาโทตโรมะมัง ทบพระสงฆ์ที่พึ่งพยอง เตโสตมานุภาเวนา ด้วยอานุภาพนั้น มาโรกาสังละพันตุมา ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง ทาสาปุญญานุภาเวนา ด้วยเดชบุญทั้งสิบป้อง มาโรกาสังละพันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเทิน